ที่ประทับสมเด็จณโรดณโรดมะศรีหนุ นี่ครับแต่มาแถวเนี้ยคืออย่างเดียวครับมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยครับเพื่อนๆ
แกไม่เป็นไรหรอกแกปรับเป็นเดี๋ยว
รถเกียร์เนาะ
นี่เราจะไปไหนกันต่อ
5 โล
มอโรย
ขโมยลุย5 โล
เขาเขียนป้ายบอกเลยไหม
ทโมโรยคืออะไร
หน้าผาไง
วิวชมเอา
ชมวิวไงหน้าผา
แล้วเราจะไปช่างตรงไหนตอนไหน
นี่เอานี่
โอ้ช่างไกลเลยแต่ว่า
เป็น 100 กิโลกว่า
นะ
5 กิโล
100 กิโลก็ 2-3 ชั่วโมงอ่ะตีไปเลยอ่ะ
มาจากบ้านเองมาโคราชนะเหมียว
ใจเดี๋ยวเมียว
แต่เนี่ยน่ากลัว
อันไหนหนักกว่า
ตามทางแดงเหรอ
เองขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย ตามทางแดงไปนะแมว
ทางแดงไปแล้วดูป้ายแล้วเด้อ
สะพานว่าเข้ามาก็ได้เข้ามา
แต่ระหว่างทางก็จะมี
เขาสั่งมา
ลานหินป่าโมกตลอดไหมอะไรเนี่ยวัดเขาดาสปวง อ๋อดูทางแม่ง
เขาต่อน้ำเขาโลกไปคุยนั่น
นี่นะ
นี่แหละ ต่อน้ำเขาฟาร์มนั่นเลย
อ๋อไอ้นะ
ต่อน้ำไปรอบเห็นไหม
แล้ว
เพื่อน
น้ำ
สะดุ้งเวลาแกจะลากรถ
ดูทางนะเพื่อนดูทางนะครับทางเป็นดินแดงเลยนะเนี่ย
แกเอารถไปลาก
น้ำมันจะวันน้ำตะกอนตะกอนอยู่ไหนเนี่ย
ว่า ล้าง
โอ้ดูดิ
ไม่รู้ว่าแกล้างเอง
ไป ตะกอนมี
อันนู้นไปวัดอันนี้ไปนี่ไง
วัดดางสปวง
หมอโรยนั่นน่ะ
ทำไม
หมอ
ทะมอทะมอทะมอโรยเออไม่ใช่หมอนะทะมอ
โรย อ๋อทมอโรย
มาถึงตรงนี้เราจึงแยกขวานะครับ
ทมอโรย เออพี่การเป็นหมอ
ทะมอโรยตอนแรกถ้าอ่านเป็นหมอ
อาหารนะเข็มยังว่าหี
ทะมอ
จ้า
เออพวกนี้นี่ บรรยากาศข้างเดียวมาครับท้องฟ้าสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เขาเรียกว่าทมอโรยนะครับ เป็น ชายแดนเขมรเลยครับนี่มองไปจะเห็นเป็นวิวประเทศเขมรเลยครับ เนี่ย ก็จะเป็นลานหินตรงหน้าผานะเนี่ยผมกำลังเดินมาที่ป้าย จะเป็นแบบว่าเนี่ยเป็นยูคาลิและเป็นป่า ถ้ามาคนเดียวก็นั่นหน่อยนี่ครับเนี่ยเป็นภาษา นี่ครับ ที่ประทับสมเด็จณโรดณโรดมะศรีหนุทมอโรยนี่ครับเนี่ยเป็นภาษา เรียกว่าภาษาเขมร นะครับเนี่ยเวลคัมเนี่ยภาษาเขมร นี่ครับ นี่ครับอยู่ที่นี่ครับ แต่เป็นดินแดนของไทยนะตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเขามาตัดทำความสะอาด พื้นที่เขตป่า ห้วยทับทันห้วยสำราญอ๋อ เนี่ยเราไปดูโอ้โหเขาดูหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวยมากเลยครับ ด้านนู้นอ๋อมีห้องน้ำ เห็นเขาบอกมีห้องน้ำ โอ้ยไง คือทมอโรยครับ อ๋อนี่ไงรอยมีคนมาแล้วนั่นรถนี่ครับ โอ้ โหเย็นมากเลยดูดิ นี่ มีห้องน้ำด้วยครับดู คือเป็นแบบที่พักผ่อนได้ครับดูดิ มีภาษาเขมรด้วยนะ นู่นเขาขึ้นนู่นเหมียว ไหนตรงไหนตรงไหน นี่ไงเขาเป็นหินเขาว่า เป็นที่ประทับของ นู่นนะเขาขึ้นตรงนู้นกันนู่น
เราทำบันไดแบบนี้
ใช่ เดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นดีกว่าวิวสวย มีห้องน้ำอ่ะนะ
นี่เลยทำอะไรนะ
มีคนมาเที่ยว
คนไหนเขาไม่ใครเดียวรถเดินนี่น่ะ
มันเป็นที่ประทับของไอ้กษัตริย์อะไรสักอย่างของสมัย
เขาไม่สนบอกนะ
แล้วเขาตัด โอ้บันไดก็
หนักกลัวบันไดหักเลย
โอ้โห
เดี๋ยวทำความสะอาดด้วยนะ
แล้วเราก็ตัดหญ้าทำความสะอาดอย่างดี
ว้าย
หินอ้วนมันทำไมลอง
ว้ายบันไดขึ้นไม่ได้ตรงนี้ก็เสีย เอาไม่ได้ตรงนี้ก็เสียบันไดแล้ว
ฮะ นี่หินก้อนยังใหญ่เลย
เต็มเลย
โอ้โห โอ้หนูวิวเขมรครับนุ่น
โอ้ยขึ้นไม่ได้แล้วต้องผู้ชาย
ตรงนี้ก็พอแล้ว
โอ้ทำความสะอาด
โอ้หินก้อนยังใหญ่เลยแม่ สวยมากเลยอะ
เขาเอาไปเห็นไหม นั่นเขาระเบิดไปทำอะไรหมดแล้วเนี่ย
ไอ้พวกนั้นทำอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเป้ยกมือหน่อยเป้ เป้ เป้ เป้ยืนบนหินด้วยเป้ยืนบนหินด้วย ตอนมีคนมาเยอะอยู่เนี่ยเตียนขนาดนี้ โอ้ยสวย นะครับมองไปก็จะเป็นเขมร
ไหนก็มีตรงไหน
อุ้ยแต่ก็นี่ข้ามไปหน่อยเขาเรียกแดนเขมรได้ไหมนะ โอ
ไหนป้ายก็ตรงไหนก็มี
้ ใครเคยเขาก็เหมือนป่าบ้านเองแบบนี้ นี่ไง มีสติ๊กเกอร์สีแดงหรือว่าอะไรนี่
เขาผ่านเขามาหากันไม่ได้หรอก
ไม่ได้นู่นนี่หน้าผาน่ะ เหมียวรู้ไหมนะคือเขมรนะเหมียวนะ เดี๋ยวผมถ่ายทำแบบแป๊บนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหดูหิน แม่ลงมานี่อะไร เนี่ยตรงเนี้ย โอ้สวยสวย
เนี่ยแล้วก็ทำมันตรงบันไดแล้วเก่ง
โอ้โหดูดิ
มาเทพื้นปูนพื้นอะไรไปเท
เนี่ยเขาทำอ๋อรอยแต่ก่อนเขาทำเป็นไม่เป็นที่ประทับไงของ
ไปไหน ตรงไหน
นายกของไอ้อะไรนะศรีหนุไง นี่ครับบรรยากาศโอ้โหดู โอ้โหหินก้อนใหญ่มากเลย
ถ้าเขาห่วงแม่นั่นมาอนุรักษ์ไว้น่ะ คนมันระเบิดไปทำประโยชน์แล้วเนี่ย
โอ้มีคนขอเอาธูปเทียนมาทำมานั่นหมดเลยเนี่ย
ขอโชคขอลาภ
โอ้มีพระด้วยแม่ พระเพิ่งสร้างนู่นองค์สีเขียว
มันอันนั้น แม่ว่าเขามาขอโชคขอลาภ
ผมก็ว่างั้นแหละเราก็ขอได้เหมือนกันแล้วงั้น โอ้โห
มันก็มาสั่งทำมาพระอันนี้พระฤาษีพระอะไรเนี่ย
โอ้โหดูดิ แต่ตรงเนี้ยสวยสุด
นั่นเลยแม่ออกเลยที่ออกเลย
โอ้โหดูดิ เฮ้ยตรงนั้นนะมีไอ้เขาเรียกอะไรนะแม่ไอ้เอาไม้ค้ำไว้
ทำเหมือน ไม่ใช่เขาทำพิธีเฉย
นี่เหรอ
เรื่องทำพิธีทำพิธี
เนี่ยนะ ค้ำไว้เนี่ยนะ
ทำพิธีเฉย
โอ้ดูดิเขาเอาหินลอยได้หินแบบลอย
ทำพิธีเฉย
หินกัดเซาะ ให้เมื่อกี้เสียงไอ้นั่นเสียงไก่ป่า
แบบนี้นี่แหละ
อ๋อเรามีคนเดินไปตรงนี้เขามาถามตรงนี้เลย
เขามาถางมาทำอยู่ เขาไม่ได้เปิดทิ้ง
ให้มันดูแดงๆเห็นไหมน่ะ เหมือนโป่งช้างเลย
เออ เออใช่
แล้วเสียงไก่อยู่ตรงนั้น โอ้ เขามาขึ้นนี่
เขามาทำความสะอาดดูแลเรื่อยๆ
โอ้ แม่ มีชุดเปลี่ยนไหมเนี่ย
อืม ต้องมา
ต้องมีคนมาทำ
เขามีคนมาทำให้อยู่เนี่ย ดูแลน่ะ
เป็นชายแดนไง โอ้ มีชุดมาเปลี่ยนด้วยมีไม้ค้ำมีอะไรด้วยนะ
เขาทำมีคนมาดูแลให้
มีรถมาไงบอกมีคนมาเที่ยวแล้ว เป็นไงบ้างครับกับทมอโรยนะครับมัน
เขาทำสัญญาณตรงนี้
ทมอโรยล้อทมอโรยเก้านะมีสัญเลขเก้าเลยนะ
เออใช่ใช่
ข้างบนนะ รอเก้านะ นี่
การที่เรา นั่นแหละรถเขา
โอ้ยคนมาเที่ยวนะเสียง ไม่เหมือนพ่อเป้เป่าเขาว่า ไปจะรีบด่วนไปไหนกัน
เหนียวขับรถเป็นแล้วเหรอ
เฮ้ย
ขับรถได้ใช่ไหม
เรามีห้องน้ำหากใครมาเที่ยวสุรินทร์ก็แวะมานะทมอโรยเลยแบบวัดช้างหมอบมาได้เลยครับ นี่มันเป็นภาษาเขมรด้วยเห็นไหมแม่ นี่มันคือใช้ร่วมกันนะนี่ไง ขออำนาจพระรัตผมอ่านขออำนาจพระคุณรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดวงวิญญาณพระมหากษัตริย์ในกัมพูชาทั้ง8ทิศวิญญาณวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อชาติพร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าเขาอ๋อแสดงว่าตรงนี้ที่รบกัน
ที่เขาทำไว้เห็นไหม
ใช่เป็นที่รบกันคือสมัยก่อนเขาเป็นค่ายทหารนั่นแหละ อ๋อเป็นที่รบกัน เป็นที่แบ่งเขตดินแดนไง
เขตจะทำไมทำนั่น
อ๋อนี่ไง
ทำนั่นไม่ทำหินนั่นน่ะ
นี่ไง ตรงนั้น นี่ก็จะเป็นอะไรตรงไหนเนี่ย นี่ ตรงนู้นแม่นั่นผมก็ขึ้นไปเขาไม่กลัวเลยเนาะ เขาขึ้น